โอ้ครับผม ข้างบนเลยเนาะบ้านโบราณบ้านเก่าเนาะ
นี่แหละอยากได้จังเลยบ้านโบราณ
สวัสดีนะคะสวยจังเลยคนนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณสวยกันทุกคนเลยค่ะมาด้วยกัน
ค่ะ ครับผม
สวยหมดเลยสวยใจ อยู่แต่ข้างล่างแน่เลย
อยู่แต่ข้างล่าง
เพราะข้างบนไม่ได้กวาดไม่ถู
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใครอยากมาได้มาสักครั้ง นี่ดูบ้านใหญ่ดู
อันนี้ลูกเขาบอกว่าเปิดฉุกเฉินเลยรีบเปิดใช่ไหมครับเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
เดินอยู่บ้านน้องก็
ลานกันนะคะ ที่อำเภอมหาสอนค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็น คนจีนไหหลำนะครับก็จะสื่อความหมายว่า คือจะมี ค้างคาวเพื่อป้องกันภูตผีปีศาจครับผมก็จะมีนกกระเรียนนะนกกระเรียนก็มีความหมายนะจะมีเสี้ยอะไรอย่างเงี้ย คือคนจีนไหหลำนะเขาจะ สื่อความหมายนะครับ อันนี้เขาเรียกลายฟักทองลายฟักทอง ที่เป็นที่เห็นนะฮะ เป็นบ้านโบราณ และกระจกถ้าเป็นสีอย่างนี้ก็คือกระจกเก่า เขาตกแล้ว ประมาณนี้ส่วนเครื่องอะไรครับต่างๆนี่ก็จะเป็นของเก่าทั้งหมดนะ บรรยายไม่ออกเลยไม่เป็นเลย
ไปไม่ถูกเลย
ครับผมอันนี้ส่วนตู้ก็จะเป็นตู้โบราณที่เขาจะฝังผนังเข้าไปอย่างนี้ฮะลักษณะนี้ฮะ คือแม่เขาจะจัดเป็นชุด
ชอบโคมไฟ
อ๋อลักษณะโคมไฟ
ใช่ไหมคะ
ครับโคมไฟครับโคมไฟ
ใช่ไหม โคมไฟนี่ของใหม่ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ใหม่ฮะอันนี้ใหม่
แต่ไปซื้อที่ไหนคะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เคย
อ๋ออันนี้เหรอถ้าอยากได้ มันเป็นมือสองของญี่ปุ่น
อ๋อ
มันยังติดอยู่ไหมติด
นี่ไง
ลองเปิดดูก็ได้เดี๋ยวดูนิดนึง เดี๋ยวลองดูนิดนึง ก็ไม่แพงมากเพราะว่าพอประมาณอันนี้ของญี่ปุ่น
พอประมาณก็หลายตังค์
แล้วบ้านอยู่กรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
โอ้มันจะอยู่ตรงแยกเอเชียตรงนั้น บางครั้งที่เขามาถ้าผ่านไปแล้วก็ถ้าอย่างเราจะเข้ากรุงเทพเนี่ยก็จะข้ามสะพานซ้ายมือแล้วก็มือสองญี่ปุ่นนะแล้วแต่จังหวะเขามา แล้วถ้าอยากให้เอานั่นเบอร์เอาไว้บอกกับฝันแล้วบอกกับลูกสาวก็ได้ถ้าเบอร์เขามาก็จะมาเป็นคู่ จะมีข้างล่างอีกคู่หนึ่ง เขาสวยเขาจะมาอย่างนี้เลยและที่จริงพอเขาได้ลงปุ๊บเนี่ยนะฮะพอได้ลงปุ๊บเนี่ยตัวเนี้ยเขาก็จะหมุนลักษณะนี้ฮะ จะมีลักษณะนี้
แล้วจะบอกหรือยังว่าที่แขวนต้นมะม่วงคืออะไร
ความจำเลื่อนเลือนแก่แล้ว
ประมาณนะคะ
ก็ เป็นเดี๋ยวพี่สอนเดี๋ยวนั่นเดี๋ยว ก็คงก็มันไม่คงไม่แพงมากนะฮะแต่ถ้าผมไปด้วย
อ่า
เพราะว่าเขามันเราจะสนิทกับเขาพอสมควร นะฮะ
ราคาโดยประมาณ
อยากรู้ค่ะ
ราคาโดยประมาณก่อนค่ะ
เดี๋ยวต้องถามของเนี่ยเดี๋ยวต้องถามแม่บ้านที่อยู่ข้างล่าง แม่บ้านเป็นคนจ่ายตังค์ มีหน้าที่ขนมีหน้าที่ขน
มีหน้าที่หาตังค์แต่ว่าหน้าที่จ่ายหน้าที่จ่ายก็ไม่ใช่เนาะหน้าที่หาตังค์
ลักษณะนั้นลักษณะนั้น ค่ะอันนี้ก็จะเป็นทองเหลืองนะถ้าเราขัดก็ไม่คือ
เป็นทองเหลืองเลยเหรอคะ
เอามันเป็นแผ่นเฟียมรุ่นเก่าเขาจะฉลุอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยของเก่าๆจะเป็นอย่างนี้
ดีนะที่อนุรักษ์ไว้อยู่ค่ะ
ก็ ออมสินก็บอกว่าช่วยอนุรักษ์ให้อย่าไปพัฒนาอย่างอื่นมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนใช่ไหมถ้าขึ้นเนี่ยจะลำบากนะ
เขา ครับถ้าขึ้นแล้วเป็นเรื่องใหญ่
ขึ้นเลยขึ้นแล้วเรา
ใช่ถ้าขึ้นแล้วเราก็จะแบบดูแลอะไรไม่ได้เลยเพราะมันเป็นของเราของเขา
ดูแลอะไรไม่ได้เลย
ลูกเสือลูกเสือชาวบ้านสมัครสมานสามัคคี ลูกเสือลูกเสือชาวบ้านสมัครสมานสามัคคี ร่วมจิตผูกมิตรไมตรี ร่วมจิตผูกมิตรไมตรีเราเป็นน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์เราเป็นน้องพี่ร่วมสายสัมพันธ์
รวมคิด เป็นน้องพี่ร่วมสาย
รักชาติศาสตร์กษัตริย์สารพัดเราช่วยเหลือกัน
รักชาติศาสน์กษัตริย์
รักชาติศาสตร์กษัตริย์สารพัดเราช่วยเหลือกัน กฎเสือ10ข้อนั้น กฎเสือ10ข้อนั้นพวกเรายึดมั่นเป็นหลักประจำใจพวกเรายึดมั่นเป็นหลักประจำใจ
เรายึดมั่นเป็นหลักประจำใจ
ตัวไปใจนั้นไม่แปรผันและห่างไกล แม้ว่าเราจากกันไม่ช้าวันคงจะพบกันใหม่ โชคดีมีชัยไม่พ้นทุกข์โรคไปตลอดกาล
เยี่ยมเยี่ยม